ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายเลย
เฮ้ย
โอ้โหเจ๋งว่ะ
เห็นไหม
แล้วด้านหลังอ่ะ
จริงจริงจริง
พร้อมกันด้านหลัง
มันพร้อมกัน
ด้านหลัง
กดบี
เขาบอกเปลี่ยนไปด้านหลังแล้ว
เหมือนในนี่เลยดีกว่า
พี่ชอบ
ส่งไฟหน่อยเหมือนในหนังเลยอะ
ทรานสปอร์เตอร์
เออโทริโต้อะ
ไป
ไปส่องไปเลย
กดไปเลยอย่าลืม
นี่ไฟฉาย
ได้ครับได้ครับ
หนึ่งหนึ่งกดเลยพวกกดเลย
กดเลย
อ๋อพี่แจ็คมาหลังรถก็กดรีโมทใช่ไหม
โอ้
พี่เห็นไปสูบบุหรี่หน้ารถแล้วก็มาหลังรถอ่ะแค่เนี้ย
ค่อยค่อยค่อยว่าลูกพี่
ดีนะเอาแล้ว
นี่ในบ้านมีคู่นึง
เนี่ยเหรอที่มาแถวนี้นะ
โอ้โหในหนังเลยพี่
รถสี่อ่ะ